เบอร์ 29 ก็กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับ กับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาชมเจ้าตัวนี้นะครับ EF 514 MU นะครับผมเป็นตัวแมนยูนะครับ นี่เดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขับดีนะครับตัวนี้ขับดีมาก แต่ผมให้ดูตำหนิก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับมาเดิมๆนะครับ นี่จอดไว้นานนะครับ ให้ดูเลย ซีลล้อนะครับมันรั่วนะครับ แต่ตรงนี้เราจัดการให้นะครับมีล้อหลังด้วยนะครับ ยางนะครับให้ดูสภาพยาง แต่ด้านล่างตรงกลางนี่ไม่รั่วเนาะ นี่ก็ไม่รั่ว รถเดิมๆนะครับ นี่ที่นั่งคนขับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนะทีละจุดไป นี่ หลังคาครับผมหลังคานี่ไม่มีจุดแตกจุดรั่วนะครับ แต่ยางนี่ถือว่าสภาพยังใหม่อยู่นะครับ ยางนี่ถือว่าใหม่อยู่ อันนี้เราต้องแจ้งนะครับไม่ว่าจะรั่วซึมอะไรเราแจ้งหมดครับ แต่ว่าตรงนี้อย่างมันเป็นบริการของทางร้านอยู่แล้วนะครับ เราจะมีฟรีใบดันผานพรวนแล้วก็นี่แหละครับ ไอ้จุดรั่วจุดซึมนี่เราจัดการให้ครับ ขอแค่ลูกค้าแบบถูกใจคันนี้จะเอาคันนี้ นี่เราจัดการให้ครับ ตัวนี้ก็มีรั่วนะครับ คือรถมันจอดนานนะครับ จอดตากแดดนะครับ นี่ เจอความร้อนเข้าไปเยอะๆนะครับ ก็มีรั่วบ้างนะครับ แต่คันนี้ขับดีครับช่างบอกขับดีมาก โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูการขับขี่กันครับ เดี๋ยวมาดูการขับขี่กันนะครับผม เสียงแน่นๆนะครับ เสียงเครื่องนี่ยังแน่นอยู่เลยครับนี่ล้อลอยนะครับ ก็จะมีปัญหาอย่างที่ผมแจ้งนะครับเราตรงไปตรงมานะครับมีลงมีรั่วเราก็บอกนะครับ เพราะอะไรตรงนี้เราก็แก้ให้อยู่แล้วนะครับ ใบดันนะครับ ยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับ เรามาดูด้านหลังกัน ระบบ ยกผานะครับ ขึ้นลงปกติครับ ไม่มีปัญหา นี่ เพา PTO นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ หมุนทำงานปกตินะครับ หมุนทำงานปกติ เรามาดูการขับขี่กันครับ51แรงครับ เป็นรถ ขนาดกลางนะครับค่อนมาทางใหญ่นะครับ ก็ขับง่ายนะครับ ตัวนี้ขับง่ายขับดีช่างบอกขับดีคันนี้ ถึงรถจะมีจุดรั่วนะครับ เพราะหนึ่งเลยคือเราจอดตากแดดนะครับ จอดตากแดดไปนานเงี้ย ไม่ได้ค่อยขยับมันก็มีรั่วมีซึมบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เราแก้ให้นะครับ เรามี service ของทางร้านเราทำให้ฟรี เราก็ทำให้เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง รถพร้อมใช้งานนะครับ เอาจริงๆ เพราะการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลมันก็ไม่กี่บาทอยู่แล้วครับถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเองเนี่ย แต่อยากให้ดูเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องฟังเสียงเครื่อง เหยียบเป็นมานะครับคันนี้ รถมันถือว่าโอเคครับเครื่องยนต์นี่ถือว่าโอเคมาก เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ EF 514MU นะครับผม คันนี้วิ่งไป 1,391 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 480,000 บาทครับ คันนี้เข้าสินเชื่อได้นะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ คันนี้ใบดันหน้าผานพรวนนะครับอันนี้เราฟรีให้อยู่แล้วแล้วก็ service ในการตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึมแล้วก็แก้ปัญหาพวกนี้ให้นะครับ เราเปลี่ยนให้นะครับผม รวมทั้งถ่ายของเหลวด้วย ตัวนี้เราแก้ไขให้นะครับแต่ที่เห็นรั่วๆเนี่ยเราแก้ไขให้ ลูกค้านะครับที่อยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับ อยู่โคราชนะ นี่ครับติดถนนมิตรภาพเลยครับขับผ่านไปผ่านมาครับผมเจอป้ายโฆษณาใหญ่ๆรถไถเยอะๆนะครับแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ